สวัสดีนะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่ 5 นะคะ วันที่ 5 นะคะ ตัวนี้เราจัด 10 บนมาให้นะคะ ตามนี้เลยเด่น 10 บนวันนี้ของนิเคอินะคะ เลขวิเคราะห์ค่ะ นิเคอิเช้านี้นะคะ เช้าบ่ายนะคะ ตัวนี้ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ จับตามองเช้าให้ดีนะคะ ถ้าเจาะไม่มาเช้านะคะ ตามบ่าย ถ้าเจาะมาแล้วก็เล่น 10 บนนะ อันไหนมาแล้วก็อย่าไปเล่นนะคะ นะ 10 บนถ้ามาแล้วก็บ่ายอาจจะมาอีก 10 บนก็แม่นอยู่นะคะ แต่ว่าเราให้จับตาเจาะด้วยนะคะ ถ้าเจาะยังไม่มาเช้าก็ตามบ่ายนะคะ เด่นมากมายวันนี้เลยค่ะ 9 กับ 4 นะคะ เราไม่เอาข้างบนเพราะอะไร วันนี้เนี่ย เลขนิเคอิของเขายืนไว้เลยนะคะ ยืนพื้นไว้เลยเลขนะคะ เลขเก็บไว้ในใจคือ 8 กับ 7 นะคะ ได้ตัวไหนมาก็มาจับใส่ไปนะคะ นะ <coughs> จะวิเคราะห์ให้ดูเนี่ยเราเอา 8 กับ 7 ตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้เลยค่ะ พอตั้งเสร็จเราได้เลขตัวไหนที่มันน่าจะมาวันนี้เราจับใส่ เพราะฉะนั้นเราจับใส่เนี่ยถ้าไม่มาตัวนี้นะคะ แต่ว่าเด่นวันนี้นะคะ เลขเด่นประจำของเรานะคะ คือ 9 กับ 4 นะคะ เลขเด่นนะคะ ประจำที่เราคิดว่านะคะ เราคิดว่ามันจะมาสูงนะคะ มันไม่ลงไปต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต่ำอันนี้คือสูงนะคะ เล่นได้หมดนะคะ แต่เรามาคิดว่าสายรูดสายลากสายรูด 9 กับ 4 นะคะ รูดได้เลย 9 กับ 4 นะคะ เช้านี้ค่ะ สายลากก็ลาก 94 92 เด่นตัวนี้ 3 ตัวนะคะ เด่น 3 ตัว อย่าแยกหางแยกขากันมาแล้วกันนะคะ ถ้าไม่แยกขามาได้แตกค่ะ นี่ตัวรองนะคะ รองลงมาค่ะ เด่นรอง 3 ตัว ตัวนี้สายลากลากได้ที่ 94 92 นะคะ นะอย่าแยกขามาแค่นั้นเองนะคะ นะ3ตัวนี้อาจจะแตกนะคะ จับได้นะคะ แต่เราเล่น 10 บนชอบ 10 บนนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยตัวนี้นะคะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวนี้ นะคะเลขไม่มาเช้าก็มาบ่ายก็ประมาณนี้นะคะนะเลขของนิเคอินะคะ เก็บไว้ในใจเลยนะคะ8กับ7นะคะเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็หาตัวอื่นมาจัดไปเลยนะคะตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะเราคิดว่าเลขมันจะมานี่แหละนะ เรามาลุ้นด้วยกันนะคะตัวนี้เนาะ เรามาลุ้นด้วยกันดีกว่าอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะตัวนี้ อย่าเชื่อเรามากนะคะตัวนี้ ที่เด่นๆเราก็ขีดไว้นะคะอาจจะหนีเรามานี่ค่ะ97ตัวหนึ่งนะคะ97กับ42เจาะนะคะเด่น นะคะเจาะเด่นถ้าไม่มา94กับ27นะคะ ถ้าไม่มาคู่หน้าเนี่ยมันจะมาคู่นี้นะคะเด่นของเขานะคะ นะให้ใช้วิจารณญาณนะคะดู เลข ของตัวเองไปด้วยนะคะ ถ้าใครมีทรงมีสูตรก็ดู กันไปนะคะนะ วันนี้ขอให้เช้าแตกนะคะขอให้แตกนะลูกเช้าๆนะโป๊ะแตกเลยนะคะ นะ เช้าแตกมาเลยนะลูกนะ942 972จัดมาเลยลูกเนาะ นะสวยๆเลยนะคะ นะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะ ก็เอา2ใส่ไปเพราะ2มันก็เด่นอยู่นะคะ นะคู่หน้า4ชุดเนี่ยค่ะเด่นอยู่นะคะ มันเด่นนะคะ มันเด่นแต่ไม่ ถูกตากรรมการนะคะก็เลยต้องมาจัด94ให้นะคะ นะ หนีเรามาแต่ไม่แน่นะอาจมาเช้ามาบ่ายนะคะ อาจจะมาทั้งเช้าทั้งบ่ายเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเช้าจะมาตัวไหนนะ ถ้าเช้ามาคู่บนแล้วเนี่ยบ่ายเราจัดคู่นี้เลยนะคะจัด4ตัวล่างเนี่ยนะ หรือไม่ก็ กันกันไปนะคะ สายลากก็9กับ4นะคะ94 92สายลูด9กับ4ฟัน9นะคะ ฟัน9ค่ะ ฟัน9เลยนะคะวันนี้ นะขอให้มาตามนัดนะคะ ใครชอบ2ก็จัด2ลูดได้เลยนะคะ2ก็เด่นอยู่เจาะให้นะคะ นะถ้า2มาโป๊ะแตกนะคะจับคู่ให้7กับ8 2 7 2 8นะคะ หนีลงมา2 4 2 5นะคะหนีลงนะคะหนีลงนะคะ92 29อาจจะมา100กับ10อาจจะไม่มาเจาะ แต่อาจจะไม่ได้เจาะอาจจะมา100กับ10นะคะไม่ลงหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นใช้ลากเอา9กับ2ใช้ลากเอานะคะ นะตัวนี้เราคิดว่าประมาณนี้นะคะ ลากเอานะ97ก็ลากไปลากได้ใครพอมีนะคะ ตัวนี้ ก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆนะ เป็นแค่แนวทางกันเราก็ลุ้นเหมือนกันนะคะว่าจะมาไหมนะคะ เรามาลุ้นกันหลังหวยออกนะคะลุ้น คนให้ก็ลุ้นนะคะลุ้นตัวโก่งเลยนะคะทำอะไรอยู่ก็อยากจะดูแต่บางทีก็ไม่ได้ว่างเข้ามาชมนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะจิ้มไว้นะคะ นะ ตัวนี้ก็ add ไลน์กันไว้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ add ไลน์ไว้ก่อนนะคะยังไม่มีกลุ่มนะคะบอกไว้ก่อนนะคะเราไม่เล่นเฟซแล้วจะมาเล่นไลน์แล้วนะคะ โพสอะไรไปไม่ได้นะคะ นะ ก็เลยไม่เล่นดีกว่าเฟซนะมาเล่นไลน์ดีกว่า ปกติก็เล่นเฟซแหละนะคะไม่เล่นละ น่าจะมา YouTube แล้วค่ะเราเข้า YouTube แล้วก็ไลน์นะคะ แล้วก็ไป Twitter ลองดูก่อนอันนี้ก็ แล้วแต่ Twitter แล้วก็ตั้งไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เอา LINE กับ YouTube ดีกว่าอาจจะตั้งหลักนะคะ ตั้งหลัก LINE ทำกลุ่มได้นะคะ อย่าโดนลบไลน์อีกแล้วกันนะคะ ถ้าโดนลบไลน์เราก็รำคาญแล้วก็ ถอนการติดตั้งหนีไปเลยบางทีนะคะ นะ ก็ YouTube เป็นหลักนะคะใครจะนั่งรอตรงนี้ก็รอได้นะคะ นะเราก็มาให้เหมือนเดิมแต่ว่า นะถ้าเราลง สูตรลงอะไรแล้วนะคะเราก็จะไม่ได้ลงวิเคราะห์จะเป็นในกลุ่มอย่างเดียวนะคะ นะ 5,000 ผู้ติดตามนะคะเราจะทยอยลงให้แล้วก็จะไปตั้งกลุ่มอยู่ที่กลุ่มกันเลยเลขวิเคราะห์ของเรา นะใครได้ไปแล้วก็ไปวิเคราะห์เองก็ได้นะคะไม่ว่ากันนะคะนะ เลขวิเคราะห์นี้มันแล้วแต่ปัจจัยแล้วจะจับตัวนั้นมาใส่ตัวนี้จับตัวนี้มาใส่ตัวนั้นนะคะ นะเพราะว่าเลขมันก็มีอยู่1 ถึง 0แหละค่ะนะ จับมาใส่กันเอานะ ใครจะจับแม่นกว่ากันแค่นั้นเองขอบคุณทุกๆท่านค่ะนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนบุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านค่ะบ๊ายบาย